ถ้าแพ้สงครามที่ก่อขึ้นกับประเทศไทยครั้งนี้ทางเลือกของฮุนเซนมีอยู่เพียงแค่2ทาง ทางที่1ติดคุก ในฐานะอาชญากรสงคราม ทางที่2ลงนรกเพราะชาวกัมพูชาจะไปลุมฆ่าฮุนเซนที่บ้านหลังนั้น สถานการณ์การรบ ระหว่าง ทหารไทยกับทหารเขมร กำลังจะ ขยายพื้นที่การรบออกไป ผมสรุปให้พี่น้อง ที่ฟังอยู่ที่นี่และ ที่ฟังการถ่ายทอดอยู่ทางบ้าน ตั้งแต่เช้า ที่ กัมพูชาเริ่มยิง ใส่ทหารบริเวณฐานหมูป่า ทางทิศตะวันออก ของปราสาท ตาเมือนทม ห่างจากตัวปราสาทไปประมาณ200 เมตรเริ่มยิงครั้งแรก กัมพูชายิงใส่ทหารไทยเวลา 8:20 น.จากนั้นก็ถล่มกัน บอกพี่น้องที่เคารพว่า เป็นการเตรียมพร้อม ในการที่จะทำศึกกับประเทศไทย วางแผนมาเป็นขั้นเป็นตอน หลังจากยิงที่ ปราสาทตาเมือนทม ช่องบกเริ่ม ช่องอานม้าเริ่ม ปราสาทตาควายเริ่ม บริเวณปราสาทพระวิหารเริ่ม ภูมะเขือ ตลอดแนวชายแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชา ตั้งแต่อำเภอน้ำยืนไปจนถึงอำเภอบ้านกวด อำเภอน้ำยืนอยู่จังหวัดอุบล อำเภอบ้านกวดอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมกัน นั่นหมายความว่า สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี้ ฮุนเซน กับฮุนมาเน็ต ทำตามแผน ผมย้อนกลับไปดูคำสัมภาษณ์ ของฮุนเซน ที่พูดไว้เมื่อ2 สัปดาห์ก่อน ผมฟังภาษาเขมรไม่รู้เรื่อง ผมก็ให้คนที่ฟังภาษาเขมรแปลให้ฟัง ฟังออกแปลได้ ฮุนเซนบอกว่า คน ที่อยู่บริเวณ เขมรสูง ที่พูดภาษาเขมร ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ แล้วไม่เลือกถือสัญชาติกัมพูชา คนพวกนั้นคือคนทรยศ เขาจะยิงคนพวกนั้น ฮุนเซนพูดก่อนวันที่ 24 ที่มีการปะทะกัน นั่นแสดงว่าฮุนเซน มีความเป็นฆาตกรอยู่ในจิตใจ บอกว่าพี่น้องประชาชนคนไทย คนที่อยู่อีสานใต้ บุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษ บุรีรัมย์มี 2-3 ภาษาภาษาเขมรภาษาลาวเหมือนผม และก็ ภาษาส่วย สุรินทร์ก็มีภาษาเขมรมีภาษาลาว มีภาษาส่วย ศรีสะเกษมากกว่านั้น มีทั้งภาษาลาวภาษาเขมรภาษาเยอภาษาส่วย เยอะแยะไปหมด เขาอยู่ที่นี่ เป็นคนไทยมา ตั้งแต่ ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นสยามประเทศมาเป็นประเทศสยามจนเป็นประเทศไทย ผมพูดภาษาลาว ลาวอีสาน ทำไมผมจึงเป็นคนไทยเพราะผมเกิดบนแผ่นดินไทยผมเป็นคนไทย เพื่อนผม อยู่ที่อำเภอประโคนชัย อยู่ที่อำเภอบัวเชษ อยู่ที่พนมดงรัก เกิดมาพูดภาษาเขมร เข้าโรงเรียนพูดภาษาไทยได้สองภาษาได้ทั้งภาษาเขมรได้ทั้งภาษาไทยเขาเป็นคนไทย แต่ฮุนเซนกล่าวหาว่าคนที่พูดภาษาเขมรแล้วไม่ยอมถือสัญชาติเขมรคือคนทรยศต่อแผ่นดิน ฮุนเซนเป็นบ้าครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ฮุนเซน สั่งให้ทหารกัมพูชาใช้จรวด ซึ่ง เดี๋ยวนี้มันมีมากกว่า BM 21 ต้องถอยออกมามากกว่า 40 กิโลเมตร อาวุธที่กัมพูชาใช้ยิงเข้ามาในประเทศไทย อาวุธล่อนจรวดอย่างที่หนึ่ง PHL B1 ยิงได้ระยะไกล 40 กิโลเมตร อาวุธจรวดหลายลำกล้องชนิดที่สอง ไทย 90B ยิงได้ไกล 40 กิโลเมตร และอาวุธชิ้นสุดท้าย อายุเท่ากับผมพอดี ผลิตมาตั้งแต่ปี 1968 BM 21 ยิงได้ไกล 20 กิโลเมตร วันนี้ครับ ยิงมาจนถึงใกล้อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แล้ว น้องที่อยู่ที่นั่นโทรมาบอก ใกล้จะถึงตัวอำเภอแล้วพี่ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามอยู่ ต้องอพยพจากปราสาท หนีออกไปจาก ชายแดนเกือบ100 กิโลเมตร นี่คือความตั้งใจของฮุนเซนในการที่จะฆ่า พี่น้องประชาชนคนไทย ผู้บริสุทธิ์ อยู่บนแผ่นดินไทยที่จังหวัดบุรีรัมย์ อยู่บนแผ่นดินไทยที่จังหวัดสุรินทร์อยู่บนแผ่นดินไทยที่จังหวัดศรีสะเกษและอยู่บนแผ่นดินไทยที่จังหวัดอุบลราชธานีนี่คือพฤติกรรมของอาชญากรสงคราม พี่น้องทั้งหลายครับ หนักกว่านั้นไปอีก เดี๋ยวนี้ สั่งจรวดหลายลำกล้อง ออกมาจากกรุงพนมเปญ ออกมาจากรอบๆกรุงพนมเปญให้มาเสริมบริเวณจังหวัดพระวิหาร บริเวณจังหวัดอุดรมีชัย และไปเสริมอยู่บริเวณจังหวัดศรีโสพล ศรีโสพลอยู่ตรงข้าม ตาพระยาและมีบริเวณหนึ่งตรงข้ามอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ ตาพระยาอยู่จังหวัดสระแก้ว ส่วน อุดรมีชัย อยู่ตรงข้ามสุรินทร์ ตาเมือนทม ก็อยู่ตรงข้ามอุดรมีชัย ทหาร จากอุดรมีชัยทหารจากเสียมเรียบของ เขมรก็มาเสริมทัพอยู่ที่นั่น ถัดไป เมืองอาลองเวหรืออำเภออาลองเวอยู่ตรงข้ามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษก็คืออำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษก็อยู่จังหวัดอุดรมีชัย ถัดจากนั้นไปภูมะเขือ ปราสาทพระวิหารผาหมออีแดงลากยาวไปจนถึงช่องบกเป็นพื้นที่ติดต่อจังหวัดพระวิหาร ฐานที่ตั้งทางทหารอยู่ที่อำเภอจอมกสารจังหวัดพระวิหารประเทศเขมรเป็นส่วนใหญ่ ที่ผมอธิบายให้พี่น้องเห็นเพื่อจะได้เห็นภาพว่าเขาเสริมกำลังมาเรื่อยๆเราก็ต้องใช้ปฏิบัติการ ในการสกัดกั้น วันนี้จรวดที่ใช้ ยิงจากพื้นสู่อากาศ ที่ฮุนเซนสั่งซื้อมาจากประเทศจีนไม่ได้มาประจำบริเวณจังหวัดพระวิหารบริเวณจังหวัดอุดรมีชัยหรือจังหวัดศรีโสภณ แต่เอาไปประจำที่กรุงพนมเปญ ทำไมครับเพราะฮุนเซนกลัวว่าเราจะส่งเครื่องบิน F-16 กิฟเพน บินไปบอมที่บ้านฮุนเซนข้างวงเวียนสันติภาพของเขานะ ซึ่งผมก็อยากให้ทำนะครับ มันจะได้จบสักทีหนึ่ง ไม่ต้องให้พี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาชาวเขมรและพี่น้องประชาชนคนไทยยุ่งยาก พิกัดก็ส่งมาแล้วว่าฮุนเซนตอนนี้อยู่ที่พิกัดไหนบ้านหลังนั้นอยู่ตรงไหนใกล้ๆวงเวียนอนุสาวรีย์สันติภาพนั่นละ ก็ไปบอมมันตรงนั้นซะเลยมันจะได้จบ พี่น้องครับก็ฮุนเซนเขากลัว วันนี้ ฮุนเซนเพิ่มทหาร ในการรักษารอบๆบริเวณแต่ก่อนมี3กองพัน เดี๋ยวนี้ เพิ่มเป็น5กองพัน ประมาณเกือบ 5,000 คน แต่ทหารองครักษ์ของฮุนเซนมีทั้งหมด 30,000 กว่าคนก็คือ30 กว่ากองพันแต่อยู่รายรอบ กรุงพนมเปญอยู่ในกรุงพนมเปญบ้างแต่เดี๋ยวนี้รอบๆบ้านฮุนเซนมีทหารอยู่ประมาณ 5,000 และมีการสั่งให้ลูกสาว ซึ่งเป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์แห่งเดียวของกัมพูชาผูกขาดเป็นของตัวเองเอาไปตั้งเครื่อง OB และทำสถานีโทรทัศน์ไว้ในบ้านหลังนั้นนั่นแหละ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ เพราะฮุนเซนประเมินสถานการณ์ว่า ถ้าแพ้สงคราม ที่ก่อขึ้นกับประเทศไทยครั้งนี้ ทางเลือกของฮุนเซน มีอยู่เพียงแค่2ทาง ทางที่หนึ่งติดคุก ในฐานะอาชญากรสงคราม ทางที่สองลงนรกเพราะชาวกัมพูชาจะไปลุมฆ่าฮุนเซนที่บ้านหลังนั้น พี่น้องครับเป็นอย่างนี้ คือบทสรุปของเผด็จการที่ เข่นฆ่าพี่น้องประชาชนในประเทศตัวเองและ เข่นฆ่าพี่น้องประชาชนประเทศเพื่อนบ้านชะตากรรมหนีไม่พ้นไม่ติดคุกก็ถูกประชาชนฆ่าตาย
Music.